สวัสดีค่ะ พบกับ Nee Nee Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำบัวแคระค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตัดริบบิ้นสามเส้นค่ะ เส้นละหกสิบห้าเซนค่ะ เอาด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ พับครึ่ง ให้เหลื่อมกันค่ะ นิดนึง ขวาของซ้ายนะคะ แล้วก็ สอดเข้าเส้นแรกเลยค่ะ แล้วก็มาคล้องค่ะ แล้วก็แยกขึ้นค่ะ ตอนนี้ได้ได้ฐานสามแล้วค่ะ แยกเป็นฐานหกค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ จับเส้นขวาขึ้นมาทับเส้นซ้ายค่ะ จับขวาทับซ้ายค่ะ จับขึ้นมาสามเส้นแล้วนะคะ แล้วก็จะสับวางลงค่ะ ทีนี้ก็สับขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็สับขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วกระ แยกริบบิ้นค่ะ กลับด้านค่ะ มีสองเส้นนะคะ เส้นแรกขวามือสอดเข้าขาแรกค่ะ เส้นที่สองขาแรกออกขาที่สองค่ะ กระชับริบบิ้นค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ กลับด้านค่ะ ตอนนี้ใส่เหรียญไปเลยนะคะ เพราะว่าทำดอกนี้ถ้าลืมใส่เหรียญตอนนี้ก็จะใส่ไม่ได้แล้วนะคะ เราจะพาดสองนะคะ ตัวนี้ พาดไปค่ะ นี่นะคะ จับมาหนึ่งเส้นแล้วก็พาดไปหนึ่งสองแล้วก็ลง เหลือสองเส้นนะคะ เส้นขวามือค่ะ สอดขาแรกค่ะ ออกขาแรกค่ะ เส้นที่สองค่ะ สอดขาแรกออกขาที่สองนะคะ ประมาณนี้แล้วค่ะ กลับค่ะ กระชับริบบิ้นค่ะ สอดเก็บริบบิ้นเลยนะคะ เราจะไปเริ่มดอกอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็รอบนี้สอดก็ประมาณล็อกริบบิ้นไม่ให้มันมันเคลื่อนนะคะ เสร็จแล้ว จับเส้นนี้นะคะ ตรงๆไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือขาของเขาเราไม่สอดนะคะเราสอดขาหน้าค่ะ ไปออก สองขานะคะ หนึ่งสองไปออกขานี้ค่ะ แต่ว่าเราดึงไม่ต้องกระชับนะคะเส้นแรกเส้นที่สอง สอดไปเลยค่ะ สอดจนครบทุกเส้นเลยนะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เริ่มกระชับเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะโอเคแล้วค่ะ กลับด้านค่ะ อ๋อ โอเค มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราไม่ทำเหมือนเหมือน บัวคลี่นะคะตอนนี้เราจะทำกลีบบัวค่ะเป็นบัวแคระค่ะ พับขึ้นไปนะคะ ทำเป็นกลวยอย่างนี้นะคะ มาลงขานี้ค่ะ ถ้าตัวนี้ เขาสอดยาก เราใช้ริบบิ้นสอดขึ้นไปเลยนะคะสอดขาของเขาขึ้นที่เราจะสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วก็สอดแทงสวนลงมาเลยค่ะ สามเส้นมันหักมุมเยอะมันก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ นี่ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็กระชับเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ เราจะเสียบ ขึ้นข้างบนก็ได้หรือว่าจะตัดพับไปด้านหน้าก็ได้นะคะแต่เราแนะนำให้เสียบขึ้น ด้านหลังค่ะเพราะว่า มันจะล็อกริบบิ้นนะคะจะไม่ให้กลีบเรา หลุดนะคะ นี่ค่ะ ตัดเลยนะคะ เก็บเศษริบบิ้น นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกดอกนะคะ ริบบิ้นยาวหกสิบห้า สามเส้นนะคะหกสิบห้าเซนสามเส้นขวาคล้องมา แล้วก็ ทำเป็นฐานสามนะคะ แยกไปค่ะเป็นฐานหกค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนดูไม่เข้าใจก็มารีดูใหม่นะคะเพราะว่า เรา ไม่รู้สิ บางคนก็ไม่ไม่ไม่รีดูใหม่แล้วก็ไม่เข้าใจนะคะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จับขวาทับซ้ายค่ะขวาทับซ้ายค่ะจับขึ้นมาแค่สามเส้นนะคะ เหลือข้างล่างสามเส้นก็จับวางขึ้นเลยค่ะ จับวางขึ้นมาขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะมีสองเส้นด้านล่างกับด้านบน เส้นด้านล่างขวามือนี่ค่ะ สอดเข้าหนึ่งเส้นเลยค่ะ สอดเข้าขาแรกออกขาแรก เส้นสองสอดขาแรกออกขาที่สองนะคะ กระชับค่ะ กลับด้านนะคะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญเลยค่ะ แล้วก็เราจะพาดสองนะคะ พาดไปค่ะสองเส้นค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะกระชับค่ะ เก็บสอดนะคะ สอดไป สอดสองนะคะ นี่ค่ะกลับด้านนะคะ ตอนนี้เราจะสอดกลีบแล้วนะคะ เราข้ามไปค่ะข้ามไปสอดเส้นหน้าทะลุสองขานะคะ อย่างนี้ค่ะ สอดให้ครบทุกเส้นนะคะ ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็กระชับเส้นแรกเลยค่ะ ที่เรา ดึง โอเคค่ะ เรากระชับพอใจแล้วนะคะ ทำกลีบบัวค่ะ พับขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ บิดเป็นกลวยค่ะ แทงลงมาเลยนะคะ ตัวนี้สอดยากเราต้องหาตัวช่วย ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะสอด เก็บริบบิ้นนะคะ กระชับ สอด กระชับ ง่ายๆค่ะ แล้วทำได้ไวด้วยนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักตะมุตะมิค่ะ อย่างนี้นะคะ ตัดเศษเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ